สวัสดีครับพบกับผมทางช่องช่างแฮก84นะ วันนี้ก็เอาปั๊มบน มาให้ดูคร่าวๆนะครับ ทั้งสองตัวนี้ ใช้เป็นลูกสูบขนาด 12.7 นะครับ ตัวนี้จะเอามาทำการ บิวใหม่แล้วก็ ทำการคัสตอม ตกแต่ง นะครับว่า จะออกมาสวยหรือเปล่านะฮะสำหรับปั๊มเดิม ตัวนี้มันจะเป็นของ เว็บร้อย ตัวนี้จะเป็นของ MSX นะครับ มันสามารถใส่แทนกันได้นะครับ MSX Sonic จะเป็นตัวนี้ PCX ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นตระกูลเวฟ100 125ตัวขบูนะครับ ลูกสูบเขาจะใหญ่นะครับ อันนี้จะเหมาะ ถ้าเป็นของเวฟ 110i คลิก หรือ125i พวกนี้ มันจะเป็นลูกสูบ 11 มิล11 มิลหรือ 10 มิลนี่แหละนะครับ นี่ก็จะบิ้วใหม่ทั้งหมดเลยเห็นไหม ไอ ตาแมวที่ดูน้ำมันเบรกเนี่ยมัน จริงๆมันก็ใช้ได้แหละแต่ว่ามันขุ่นมันมีรอยแตกร้าวนะครับมันเป็นยาง ก็ รออุปกรณ์นะ หัวพ่นทรายอะไรก็ สั่งมาใหม่ครับ ก็จะทำการยิงทรายแล้วก็จะทำสีนะครับ พวกมือเบรกก็จะใช้เป็นของแต่ง ก็ เดี๋ยวจะลองให้ดูว่า มันสามารถใส่ของแต่งอะไรได้บ้างเอาอะไรมาแต่งได้บ้างนะแต่ตัว ชุดนี้ ตัวนี้คิดว่าจะใช้เป็น ของแต่งเนี่ยพวกน็อตเนี่ยจะใช้เป็นสแตนเลสนะครับ ก็จะเป็นคัสมันจะเป็นงานของผมอะงานผมเองเลยนะ ส่วนตัวนี้วางแผนไว้จะใช้เป็นพวกน็อตเนี่ย มันไม่เข้า ส่วนตัวนี้ผมวางแผนไว้ว่าจะใช้เป็น พวกน็อตจะใช้เป็นไทเทเนียมนะไทเทเนียมทั้งหมด แล้ว เดี๋ยวจะค่อยๆทำนะเพราะว่า มันมี หนึ่งตัวเนี่ย ใช้ งบประมาณค่อนข้างชื่อว่าสูงเลยแค่น็อต อุปกรณ์น็อตสแตนเลสอย่างตัวเนี้ย ก็น่าจะมีสัก 400-500 นะ 400-500 คิดคร่าวๆนะครับก็คือจะใช้เป็นสแตนเลสทุกจุดนะ น็อตที่ยึดไอ สวิตช์แรงดันอย่างเงี้ย ไม่ใช่สวิตช์ไอ ไฟเบรกอย่างเงี้ย เนี่ย พวกนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสแตนเลสน็อตยึดพวกนี้ ก็จะใช้เป็นสแตนเลสมันเอาไม่ใส่กับรถ ได้ทุกรุ่นนะครับสำหรับคนที่ อยากได้ปั๊มเดิม เหมือนทรงรถแข่ง ผมแนะนำตัวนี้มากกว่า ที่เป็นตัว 110i นะ แต่ถ้าใครชอบของ 110i ก็ แล้วแต่ตามความชอบเพราะว่าตัวนั้นก็จะถูกกว่าแต่ลูกปั๊มเขาก็จะเล็กกว่านะครับ ก็ มาพูดคุย ก็จะยิงทรายแล้วก็จะทำสี 2K นะเดี๋ยว เอาจะออกเป็นสีอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ละตัวก็จะมีมือเบรกเนี่ย ถ้าไม่ใช้มือเบรกแต่งก็จะใช้เป็นมือเบรกเดิมแต่ก็อาจจะมีการคัสตอมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มา เป็น พูดคุยเป็น EP 1นะว่าโปรเจกต์ต่อไปทำอะไรนะช่วงนี้ก็ ด้วยเรื่องงบแล้วก็ หลายๆอย่างก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับ